เอ้า
เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เขามาพามาเที่ยวป่าสตรอเบอรี่แล้วพี่น้องก็สิพานป่าข้าวโพดซะก่อนมื้อนี้ เอ้ยมื้อนี้ก็สิเป็นเช้าหน้าเด้อพี่น้องเด้อเรื่องบ่หมวกมากโอ้ยมีหมวกบ่ Turn the left เอ้ย turn the right
ไม่ใส่
เขาบอกว่า turn the right เนี่ย
เลย
เออแบบว่าครุครุขะมากท่านผู้ชม ครุขะถ้านั้นเป็นป้าบอกทุเรียนมันออกคือป้าอย่าง
เปล่าเกลือทิพย์
potato potato
โอ้ยไปตอนนอนดีแต่ได้ต้นไม้
อืม เอออยากผ่านนะท่านผู้ชม เขาป้าพี่น้อง อุ๊บมันเขาเก็บเอาหมดเลยติลูก
เบิดหรอก
เอ้ยหมดละลับเนื้อแดงๆหลายเดี๋ยวน้องยี่ใส่ละหน่วยมันก็ไม่เห็นมาเลย
ชื่อหลายแต่แม่
กินเอาตาตายเป็นผู้ใดสิกินแล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิโป้ย ไปจอดมองก็เจ้าพุ่นละ
ผ่านบักหน่อยๆมาก่อนมายังไทย มันก็เลยติด
สู้ก็คือไปถนนดีๆเนี่ยสู้เฮ็ดหมองท่องเที่ยวกันได้นะ เอิบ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  เออ มันได้ได้เห็นกูได้มีผมป่วยเนี่ย ต้องห้องอย่างไรต้องเสียค่าอย่างไรเนี่ย Thank you honey บอกทางซื้อดอกโอ้ย
โอเค thank you
ท่านผู้ชมแดงใจวายอยู่
เอ้ารถแค่นี้นึงไง
เออเท่านี้ละเออค่อยไปปิกก็หย่อนเนอะ
ว้า เถอะ
ตอนนี้บ่อยมากบ่กูอยากปิกแต่กูอยู่ใกล้รถเนาะไม่มาสน
มันอาจจะหน่วยใหญ่กว่ากันก็ได้
เออ
มันอาจจะหน่วยใหญ่กว่ากัน
เออท่านผู้ชมอยากฝากไอ้ชม ของงามปานไหนนะ ถ้าเก็บถ้ากินพอไงอันเออ พอดีแล้วนั่นกินนะ
เสียหลายไปแล้วแม่
ไม่บอกอย่างไรเสียหายยังวะไอ อ่าโอเคฮะ thank you อ่า
ใส่หมวกแล้วนะก็สิพาเมก
สิเข้านี่แหละ
เออ มีตัวเล็กหน่อยมากกันลูกหลานเขา
เออ อืม เอาหันเข้าไปจ้าง
ไปแม่
โอ้เขาเจ้าก็เหยียบมาแล้วโอ้ยตาย แต่เหยียบมาว่าไม่เหรอ เอาหัน ลืมล็อกรถนั่นหรอ ก็จะเอารถไปจอดสักก็อยู่นี่มองหันนั่นเนาะ เขาก็ยังไม่เพียงอะไรตลกของไปของมัน ถ้าหนูยังได้สดๆหนูต้องเดินเข้าไปในในพูด
เอาอีกมันกองดาว
เก็บบักสตรอเบอรี่พี่น้องอยู่ฟาร์ม ค่าเขาว่าได้เสียดอกที่ว่า บักสตรอเบอรี่แห่งสิได้เสีย <laughs> ค่าเขาว่าได้เสียเด้อพี่น้องเด้อค่าเขาว่าได้เสียดอกที่ว่า เวลาออกกันต้องได้เสียเพราะว่า สิได้ซื้อ <laughs> เก็บหน่อยก็เสียหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเก็บหลายก็เสียหลาย หนูต้องไปไปแย่งเขาทำไมทางโน้นหรอทำไมไม่มาทางนี้ นี่เหรอเนาะ แม่ว่าย่างไปไกลๆผลมองนี้ผู้ใดมาจอดก็เจ้ากันนี่
ตรงนี้น้อยหน่อยแห้ง
ผู้ใดมาจอดรถก็เจ้าก็ลงนี่ก็เดียวแต่น้อยไงเนาะเนาะนี่ไหมพูดน่ะโอ้ยน้อยห้าขวดกูกินกัน
แม่สารไปที่เรื่องนี้เลย
กินได้ หน่วยไงท่านผู้ชม หัดดิน หนู มันไก่ทางหัวมาเอาเถอะ
เราท้องห้าเลยเนี่ย
ย่างไปย่างไปไหนคุณ ไปไหนไหนไปไปไหนไหนออกมา ทางผิด แล้วจะหดน้ำมันบ่เด้อนี่ หืม เดี๋ยวอีกกล้องหนึ่งมาเป็น แดดร้อนท่านผู้ชม ใหม่เลย อากาศเหมือนเมืองไทยเลยนะคะ แซ่บอยู่พี่น้อง อืม แซ่บไหมน้องครับครับ เอาลูกใหญ่ๆนะลูกนะลูกเล็กๆไม่ต้องเอา อยากสิบอกว่าฮ้อนมาก ต้องดาบใส่กล่องก่อน จ้า บางร้านไม่ค่อยเก็บไปช่วยมานำอยู่ โอ้ยบ่ให้อันมักแค่นี้ บ่มักก็สิมาเก็บจ้า มาใกล้ๆกันได้เหรอ
แม่มันจะมีงูบ่นี่
นี่ น่าได้งานพอละเท่าไหร่ยังนั่นน่ะ
อ๋อง่ายมันเป็นทำไมตึงๆหน่อยแม่
นี่หมายที่เขาเอามาแล้ว ไม่ฉันถือดีกว่าถ้าเรากล้าพูด
แตกหมดแล้วใครอยู่เอา
สักใครสองหอมถึงมาเอาเดี๋ยวพอดี
สวัสดีค่ะรถเลยค่ะ
<laughs>
แล้วถ่ายรูปไหมเนี่ย แม่เก่งอย่างอยู่ สามขามาแรงแบบพวกไหนสิ
เอาไว้มันเต็มถาดแล้วจังค่ะ
เดี๋ยวมาไทย คนอยู่หลัง
ว่าไง หนึ่ง สองสามมันหน่อยมันไม่เห็นมากำนันน่ะ หนึ่งสองสาม เอาไหม เก็บมันเต็มถาดแล้วนะไทยฝากเลย เจ้าผ่านไปทางหาอยู่
เพราะว่าอยู่ เต็มถาด เนี่ยแตกพอดี
อยากสิบอกว่า ฮ้อนค่ะท่านผู้ชมฮ้อนฮ้อน หันมาทางนี้ก่อน โอ้ยยังไม่ได้ท่าแม่ไม่ได้ท่าเข้มท่าผิวได้หน่อย
ฉันก็บ่ได้
คนมาหลายผลแม่ยันแม่บ่ทัน เจ้าเลือกเอาหน่อยจังไหนหรอ ตัวโตเหรอมันเน่าเหรอ
แม่หน่วยเฒ่าหลายใหญ่หลายมันก็เฒ่าแม่
Yeah ไม่อะไรกัน แม่จะบอกว่าแม่มาคนเดียวก็ได้ไหมแม่มาได้ โอ้แม่น้อยหน่อยทีนี้
กินส้ม
กินสมเอาน้อยเขียวๆมันใส่ใส่กินสม
โอ้ยความรู้สึกเห็นบ่อดำหน้าพี่น้อง
อือฮึ
ดำนาไว้ฮะ
ร้อนมากเลย
แม่คือมันมีหลายอยู่เด้อมันหน่วยหน่อยๆแม่
อือฮึ เขาก็เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะ
आगे आओ आगे आओ, जरूरी नहीं है एक ही जगह से आप लोग लें सब चीजें। इधर आए।
จะหาลูกสวยๆมันก็ยากนี่นะ
अब देखना भी है वो खराब भी ना हो, समझ आई? क्योंकि जो बहुत पूरी लाल है ना वो
อืม
खराब भी है, सड़ी भी।
แต่ถ้าลูกใหญ่ๆมันก็เน่า อ่ะ
You have to be careful, that's how you gonna select. नहीं कोई बात नहीं, उसको तोड़ो नहीं, मगर इधर आओ इधर आओ, मैं तुम्हें बताता हूँ तरीका क्या है। जंप करते हुए आओ, देखो तुम लोग।
ห่อนเด้ท่านผู้ชม ใหม่เลย
แม่รู้กับแม่เจียเนาะ
อืม โซ่ให้เบิ่งกัน นี่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ลูกโตๆนะคะ ลูกโตๆหวาน
นั่นไงมึงลูกฉันน่ะ
หวาน
สู้กับผู้หมู่เก่าหมู่สิบ
เออจะมาตามกูไม่หรอกสนุก สิเลือกหาเอาตัวเนยงามนะท่านผู้ชม ที่ว่าคนใหม่แล้ว
อยากได้ประโคมได้หา
มีตัวประเภทนี้ในรถเอาไหมมาละ แม่มีเหมือนที่ในรถแม่น่ะ
พร้อมหางเลย
อืม งาม อืมเป็นสิล่ะเป็นตุปูติปีสิล่ะ เป็นอุจุอิจิก็คนเด็ดนี่ล่ะ โอ้หน่อยก็ใหญ่แท้ เน่าแล้วทีนี้ หน่วยใหญ่หลายมันก็แม่งเนาะ โอ้ย มันสิคุ้มค่าขี้มหน้าดำบ่ได้ท่านผู้ชม โอ้ยนี่ก็ใหญ่แท้ หวาน คนก็หลายหลายพี่น้อง อยากเสียวหน่อยไป เรียกไรกับพ่อบงคือว่า เออ เรียกไรกับพ่อบงท่านผู้ชม เรียกไรพ่อบงก็หมายถึงอ่ะ เจ้าหน่อยอะไรก็บ่เอาประมาณนั้นพี่น้องนะ ก็ได้ได้หน่วยขีดลายประมาณ หน่วยใหญ่ ลูกโตๆนะคะ ตายแล้วว่าใหม่ หลังข่อยใหม่พี่น้อง โอ้ยดอยนี่ก็ใหญ่แต่ เออน่ะ
แม่หันหลังเขาไปในรถบ่หน่อย
อุ๊บ <laughs> เอามาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยู่ที่มีห้องจอดนี่ เอาก็ทิมแห้ง
กันมาค่ะก็ไปจอดใต้ห้องมือถือไทยอยู่นี่ ขาตั้งกล้องเท่าแม่คือว่า
โอ้ยไปเอาดอก เอาว่ากูเสียหายเลย ลองมากับกู
แม่ฉันจะไปขึ้นรถด้วย
จ้าไป
ไม่ไหวแล้วเอากุญแจมาหน่อย
อยากสิบอกว่าห่อนพี่น้อง โอ้ยห่อนค่ะห่อนแน่ ได้เท่านี้แหละค่ะท่านผู้ชม แดดห่อนค่ะ ลูกแดงๆ เป็นบ่เมืองไทยท่านผู้ชมห่อนค่ะห่อนเนี่ย โอ้ย ผู้ลางคนไปถ่ายอยู่ในรถแล้ว ห่อน โอ้ย ตายตายตาย แดดคักแดดแน่ทำไม แดดคักก็เมืองไทยพุ่นนะพี่น้อง เอาต้องว่าเขียว เขียวมาแล้วแหละมาเนี่ย คุณน่ะได้แบกหนึ่ง เออ น้ำไหลออกตาเลย ไปก็ได้บัดนี้เด้อ <laughs> ได้ได้แล้วมันก็สิไปขายมันสั่งเป็นเผาไปเนาะว่า ราคามันสิจักบาท โอ้ตายตาย หน้าดำคำเครียดมาเลย พี่น้องแปลงมันถ่ายอยู่ในรถเราสตรอเบอรี่พี่น้องสตรอเบอรี่ คนสวยมาเดินสวนนะพี่น้องเนี่ย คนสวยมาเดินสวนนะคะ ก็ต้องหัวกวนข่อยเราให้เจ้า เจ้าหัวกวนว่าสาวนี่เป็นยังคือเบาอยู่เดี๋ยวประมาณนั้น เอาที่สบายใจพี่น้องอย่าว่ากันพี่น้อง พุ่นน่ะ แดงใจวายอยู่ทางพระเจ้าว่างาม ถ้าอากาศเย็นๆสิเป็นตะมันเก็บดีอยู่ นี่น้องแป้งบ่ไหว มันสิเป็นลม เอ้า ซุมนี้คือองกระปลูกสิท่านกันเด้ ทางนี่ไหมองกระปลูกมั้งนี่ ป้าดผักหอมไหมพี่น้อง ผักหอมไหมเอาอะไรบ่นี่ สิไปถามซื้อผักหอมพระเจ้ากันพระเจ้าขายบ่ อยากอยากบอกว่า ใหม่พี่น้องใหม่ อยู่ใส่ละรถคืออยู่ไกลเลยนะมัน โอ้ยคนสวยมากับสตอนะคะ คนสวยอยู่สวนสตอนะคะวันนี้ สลัดเอ้า ไอ้ยมาซื้อบักสตรอเบอรี่จากของสิไม่ไม่อยากถามซื้อผักหอมอ่ะ โอเคหอดรถนะคะผู้ชม อ่ะ โอเคมา โอ้ยสบายเปิดหมาด้วยนะแม่นะ
แม่สิไปไว้ในไหนได้ยังสิไปจ้างอยู่ตัวตี
เอาสิอุ้มไปสินะ
อุ้มตั้งตัก
เอาสินะ น้อง ฉันมีเรื่องสิบอกน้ำเพื่อน น้อง ฉันมีเรื่องสิบอกน้ำ พักหอมแม่ ผักหอมไปข้างนี้แล้ว